ทุกคนมื้อนี้กะสิพามาแต่งหน้าในเวอร์ชันภาษาอีสานเนาะกะเริ่มเลยก็คือกวางสิลงรองพื้นจาก Cute Press ตัวนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวใส่ฟองน้ำลงเนาะ ซึ่งปกติกวางก็เป็นคนที่บ่ค่อยแต่งหน้าเนาะก็ถือว่าเป็นมือใหม่หัดแต่งแล้วกันมื้อนี้ก็สิลองแบบมาแต่งหน้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้จะเป็น Cute Press เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Cute Press เบอร์ 02 ซึ่งหาซื้อเบอร์ 03บ่มีแบบ รู้สึกว่ามันก็สิขาวกว่าหน้ากวางนิดนึง เออ ซึ่งกวางก็แบบบ่ได้เป็นคนว่าผิวขาว
อันนี้ก็เขาบอกว่าให้เกลี่ยเกลี่ยเข้ามาในหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็น คิ้วเพชรผิว matte แบบเป๊ะตลอดวันเขาบอกว่ามันสามารถแบบคุมมันเฮ็ดให้หน้าเนียนได้นะ12 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงแล้วลองเบิ่งว่ามันสิอยู่ได้ดีบ่ปกปิดเนียนสนิทเบาสบายผิวขีดสุดพุ่นเด้เพิ่นว่าก็สิลองเบิ่งว่ามันสิแม่นคือเขาเขียนมาบอกบ่เนาะ02 Light Beige
ขออนุญาตเอาอันนี้ลงแก้ม เป็นลิปสติกเนาะ ของอีหยังนี่ ของ nami เออ เบอร์ 04 Lip and Cheek Honey Peach สีแพนซี่ อันนี้คือกวางหาซื้อมาจากเซเว่นเนาะ เดี๋ยวส่วนราคาเดี๋ยวกวางสิอัน สิเบิ่งมาให้ว่ามันเท่าใดก็สิเป็นแบบ เห็นสีบ่บ่เห็นเด้เนาะ ก็สั่นเดี๋ยว สีนี้บ่เห็นเดี๋ยวกวางสิลองอันลงอันของ Chupa Chups Lip and Cheek Tint อันนี้สิเป็น tint เนาะ เบอร์ 02 กัน Raspberry ขออนุญาตทาปาก เอออันนี้ปิดดีด้วยนี่เป็น tint เด้แบบว่าใส่มาหลายสีแล้วของยี่ห้อเนี่ยจากนั้นกวางก็สิลงของตัวแป้งตัวนี้เนาะเป็น Cute Press เบอร์เดียวกันจากกับอันตัวรองพื้นนะคะ เป็น Cute Press 12 Beautiful Airy Matte Foundation Powder อันนี้เขาก็บอกว่าคุ้มความมา 12 ชั่วโมงคือกันเนาะค่ะเดี๋ยวกวางก็สิลงไปเลย อันเป็นของที่คุณอันแต้วณฐพรเพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์
เอาลงตาไปเลย อู้หน้าแบบเนียนขึ้นแบบมากๆเลยจ้ะ
จากนั้นนะคะก็สิลงหยังดี ตา เออ แม่นลงตา กวางก็สิใส่ของอันนี้ด้วยจ้ะของ ustar นะคะก็สิลงตา All Around Eye เนาะ Angie Idol เนาะของ ustar ก็สิมีสีประมาณนี้กวางสิเอาสีนี้ลงแบบทั่วเปลือกตาก่อนเนาะ ลองเบิ่งว่าสิได้บ่
หมาเฮายังอ้าว
สิลงสีชมพูนี่
กลางๆตาละกันเนาะก็สิเอานิ้ว เอานิ้วกลาง เอ้ย นิ้วก้อยลง มาลองเบิ่ง
ต่อไปกวางก็สิปัดขนตาด้วยมาสคาร่าคิวตัว เอ้ย มาสคาร่าของ sis 2 sis นี่เนาะ เสร็จแล้วจ้ะ อันนี้ก็ finish look เนาะ ก็คือแบบลองแต่งเบิ่งก็จักว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าผิวหน้านี่แบบว่าเนียนขึ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวกวางก็สิออกไปใช้ชีวิตเบิ่ง แล้วก็สิเบิ่งว่ารองพื้นกับตัวแป้งของคิวเพจเขานี่สามารถแบบว่าสิคุมมันได้ยาวนาน 12 ชั่วโมงจากที่เขาแบบว่าบอกไว้ในอันที่เขาแบบโฆษณาไว้หรือเปล่านะ เฮาก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าแบบเหมือนเป็นจั่งใด อันนี้ก็สิประมาณ 9 โมงครึ่งเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งว่าตอนเที่ยงแล้วก็พอถึงครบ 12 ชั่วโมงเนี่ย ผิวมันสิเป็นจั่งใด มันสิดรอปบ่ แล้วมันสิมันบ่ ซึ่งบอกก่อนเลยว่ากวางอะเป็นคนที่ผิวมันประมาณหนึ่ง เบิ่งจ้า อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ก็มันนิดนึงนะจ๊ะ หน้าก็มีความมันนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็พวกรองพื้น พวกแป้งหยังก็ยังอยู่อยู่คือเก่า
ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาเนาะ ก็ประมาณได้ 8 ชั่วโมงแล้วที่แบบว่าแต่งหน้าแต่มื้อเช้านี้ ก็ให้เบิ่งว่าหน้าก็ยังแบบคงทนอยู่ แต่ก็มีความมันหย่อง <laughs> คือตอนนี้กิจกรรมต่อไปก็คือกวางสิมาเกี่ยไก่เนาะค่ะ ก็คือเปิดฟาร์มไก่ชนเนาะ ก็ช่วงตอนเย็นก็มาซอยสามีแบบว่าเอาอาหารให้ไก่ ทำความสะอาดคอกไก่ เอาน้ำให้ อิหยังประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ก็คือกิจกรรมแบบบ่ได้อยู่ห้องแอร์ตลอดเนาะ อันนี้ออกมาแสงแดดแล้ว ก็รู้สึกว่าในช่วงแถวจมูกเนี่ย บริเวณเนี่ยมันก็มีตกร่องนิดนึง อาจจะด้วยที่ว่าทาแป้งหลายหรือจั่งใดก็บ่รู้ แล้วก็เป็นคนหน้ามันอยู่แล้วเนาะ ถือว่าผิวสุขภาพดีบ่ คันเบิ่งในกล้องมันก็โอเค แต่ว่าคันความเป็นจริงคือมันก็มันหย่องเลย อันนี้คือกวางก็บ่ได้ทาแป้ง บ่ได้เติมอิหยัง สีลิปก็ออกไปแล้วพอสมควร เพราะกินหนักเลยมื้อนี้จ้ะ เดี๋ยวอีก 2 ทุ่มสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิอยู่ทนถึง 12 ชั่วโมงบ่เนาะ ตอนนี้ก็สิมีหลุดลอกไปแถวจมูก แถวริมฝีปาก แถวคาง อันนี้ย้อนว่าใส่ผ้าปิดจมูกนำ แล้วก็หน้ามันด้วย แล้วก็มื้อนี้อากาศร้อนสุดๆเลย โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกัน 2 ทุ่มเจอกัน ไปเกี่ยไก่ก่อน
เอาละจ้า ตอนนี้ก็ครบ 12 ชั่วโมงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้ว เป็นเวลา 2 ทุ่ม 12 ชั่วโมง ก็มาเบิ่งว่า ให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้ก็คือแบบสภาพหน้าที่หลังจากแต่งหน้ามื้อเช้านี้ ว่าหนึ่ง หน้ามันบ่ มัน อาจจะกวางเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วเนาะ ก็เลยแบบเฮ็ดให้แบบว่าสีดรอปลงมา ก็หลายเติบอยู่ แต่ก็บ่ได้ว่าหน้าดำเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นหมองหมองลง เนื่องจากว่าอาจจะแบบเฮาแบบเป็นคนหน้ามันนำ แล้วหน้ามันก็มันออกมา แล้วก็อาจจะมื้อนี้อากาศร้อน แล้วก็เหงื่อหลายพร้อมเนาะค่ะ ก็เลยแบบเฮ็ดให้สีดรอปลงมา แล้วก็ถามว่า แล้วส่วนอื่นแบบ มันก็ยังมีคงความรู้สึกว่าผิวอะ ก็ยังเป็นผิวแบบผิวเนียนอยู่ แต่ว่าก็ช่วงประมาณแบบ T-zone แล้วก็ช่วงเนี่ย เห็นว่ามันๆ เยิ้มๆ เนี่ย ที่แบบเหงื่อออกหลายๆ เนี่ย ความมันออกหลายๆ เนี่ย มันก็สิหลุดลอกออกไปเนาะ แล้วก็มีตกร่องตรงใต้ตานี่ก็ตกร่องน้อยนึงจ้า แล้วก็แต่ว่าตกร่องหลายนี่ก็สิตรงจมูก อันนี้อาจจะเป็นปกติเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า อาบน้ำก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า